ธุนะครับอนุโมทามินะครับ
กินหน่อย
คงหมดแล้วแหละเนาะ
หวานไหม
นะ ถ้ายังไม่หมดเนาะเราก็รวบรวมกันอีกทีหนึ่งนะครับนะ ส่วนตกหล่นก็ว่ากันอีกทีนะครับนะ
สรุปยอดเนาะ เอาใครมานับอีกทีที่ นับแล้วเขียนติดมา
ท่านนอกจ๋า
ไทยบ้านนอกอยู่ไหนอ่ะ
ไทยมานอกเร็วเร็ว
นับเลยนับเลยเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วโอ้โห
ทันตัวเมียได้แล้วอายสิเฝ้าไปหาโอ้เปิดบ่อยเลยเพลงนี้ใครเปิดเนี่ย
อืม เขาเรียกว่ามันติดแล้วมันติดปากเลยเพลงนี้
นับรวมอีกครับนับรวมอีก
นับอีกดีครับ
เขาทำมา
ครับ
ผมเก็บกระเป๋าแล้ว
ปากกาครับ
พี่ลุงวัดบอกว่าผมเก็บกระเป๋าแล้ว
เขียนใส่นี้ครับ
ครับแล้วก็นะครับใครยังไงแล้วเนาะก็คงน่าจะหมดแล้ว นะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวจะโอนมาที่บอกว่าจะทำบุญผมก็จ่ายให้ไปก่อน นะครับโอนมาก็ค่อยว่ากันตามจำนวนนั้นนะครับ ต้องขอขอบคุณขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับขอให้ได้รับแสงสว่างนะครับแห่งชีวิตครั้งนี้นะครับไปพร้อมๆกัน นะครับขอให้ชีวิตนะครับมีแต่ความสว่างไสวนะครับเจริญรุ่งเรือง นะครับ มีพลานามัยที่แข็งแรงมีอายุนะครับที่ยืนยาว นะครับขอบพระคุณทุกท่านเนาะวันนี้นะครับหลังจากที่ ลุงก็คงเปิดมาตั้งแต่ก่อนเที่ยงแล้วนะครับแล้วก็เราขึ้นมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งเพื่อชี้แจงยอดนะครับให้ทุกท่านได้เข้าใจกัน นะครับแล้วก็มามีทุกท่านมี FC นะครับทั่วโลกเริ่มทำบุญเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเราก็จะสรุปยอดสุดท้ายนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับจาก ได้ 170,000 กว่าๆนะครับยอด 178,069 บาทนะครับเดี๋ยวเรารอยอดอีกนิดนึงนะครับ รอให้นะครับฝ่ายการเงินเรา นะครับ พิมพ์ยอด นับอันนี้ยัง นับแล้วนะครับนับแล้วอ่ะมัดให้เรียบร้อยนะครับนี่ยอดสุดท้ายที่บวกเพิ่มขึ้นมานะครับอีก10,000 กว่าบาท
นะครับ
ลุงบวกก่อนครับ
บวกยอดเพิ่มนะครับหลังจากที่เราแจ้งไปนะครับ 178,069 บาท
เขียนเลยไหม เขียนเลยไหม
นะครับเพิ่มไปอีกนะครับ 12,290 บาทนะครับ
ตรงไหน ตรงไหนเอาตรงนั้นก็ได้อะครับ
มาฟังนะคะ FC มาฟังยอดรวมทั้งหมดนะคะเมื่อกี้บอกไปหลายรอบแล้วแต่ยอดไม่นิ่งนะคะ
17 8
ตอนนี้น่าจะนิ่งแล้วนะคะ
นะครับท่านที่จะทำบุญมาเดี๋ยวขอหยุดก่อนนะครับขอสรุปยอดก่อน <laughs> นะครับขอสรุปยอดก่อน
ใช่ป่ะ
โอ้โหน่าจะใช่นะครับ
ผมบอกถูกเปล่า
9
เฮ้ย
9 3 5 9 3 5
นะ
ของคอยของคอย
9เลขที่ออก
ของคอยเอง
ฟัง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 อย่าเฝ้า
อันนี้ไม่ได้ใบหวยนะครับ อันนี้ไม่ได้ใบหวยนะครับอีกรอบ
อยู่สิเลอ
เออ
นะครับ
อยู่สิ
นะ
ฟังก่อน
เลอ ไหนต้นไม้อยู่ไหน
พอข้ามลาวได้ก็ข้ามเด้อ
อ๋อ FC คะเดี๋ยวแอนลงไลฟ์ก่อนนะคะ
นะครับ
เพราะว่ามีต้นไม้มาส่ง
ใครจะไปเที่ยวลาวก็
ผมจะขอเลขหกตัวลุง
สำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ
ชิด แฟมิลี่บ้านนาจะไปเที่ยวลาวก็ไปเด้อ
สวยมากเลยแม่ยังบอกอยู่ว่าของใคร
ครับอยากข้ามฟากก็นะ
ให้ลุงแจ้งเลยนะครับ
ครับ
ว่ายอด
ยอดรวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ
แล้วสรุปได้เท่าไหร่
รวมยอดทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ
ฟังนะคะ ฟังฟังฟัง
นะ ทั้งหมดทั้งสิ้นจำนวนที่เรานะครับ ได้ นะครับร่วมบุญกับ FC ทั่วโลกนะครับ ได้อยู่ที่190,359 ล้านบาทนะครับ สาธุ
สาธ
สา
ุ
ธุ
สาธุ
สา
สาธ
ธุอุนุโมทามินะครับ
สาธุอนุโมทาม
นะก็ขอให้นะครับ
ิ ที่ทำบุญร่วมกันถวายเทียนเข้าพรรษา
อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชเจ้า
ในครั้งนี้นะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา พระพรหมเทวา ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่แม่ย่าทุกๆพระองค์ทุกๆองค์ ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราช จงปกปักรักษาครอบครัวของ FC ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขภละพรใดอันประเสริฐ ก็ขอให้พรันสำเร็จพรันสำเร็จพรันสำเร็จทุกคนทุกท่านเทิน
สาธ
สาธุสาธุสาธุนะครับ
ุ สาธุ สาธุ สาธ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับบุญกุศลในครั้งนี้นะครับ
ุ ค่ะ
จะส่งผลให้กับ FC ทุกท่านใหญ่ดีทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญนะครับ